รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งราคาประหยัดนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ได้ไม่พลาดคลิปรถราคาประหยัดแบบนี้ในทุกๆวันค่ะ รถ Honda City นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม สีดำค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์นิ่งๆ สไตล์ Honda นะคะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วน เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเกียร์ออโต้ เข้าครบเปลี่ยนง่ายใช้สบายค่ะ รถไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมยังเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในก็ยังเดิมๆค่ะ ล้ออะไหล่ยังอยู่ ล้อแม็กสวย ภาษี หกเก้า ใช้ยาวๆได้สบาย ในราคาที่สุดคุ้มค่ะ เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอกสารครบนะคะ แอร์เย็นวิทยุมีฟัง เบาะหลังพับได้ เบาะคนขับปรับขึ้นลงได้ด้วย สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจไปทดลองขับก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของตัวท่านค่ะ แต่จากรูปเบื้องต้นรถคือสวยเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ไปดูก่อนดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ